เพจ TSAR Bom Racing Service ตัวนี้เป็นลิ้น ปิดเปิดเสียงท่อไอเสีย ระบบไฟฟ้า สามารถปรับจูนได้ที่ตัวกล่อง มีรีโมทไร้สายสั่งปิดใบ อยากให้ลดเสียงโดยทันทีให้กดโหมด A ถ้าอยากปรับจูนให้กดที่โหมด B มันจะ มาใช้งานตัวจูนตัวนี้ เดี๋ยวจะมีการเทส ระบบให้ชม ตัวนี้เป็นลิ้น ตัวลิ้น body หนา แกนหนา ใบหนา เหมือนเดิม ตัวนี้เป็นตัวได ก็จะมีสาย สลิง ตัวสาย ตัวนี้ ตอนติดตั้งอย่าไปงอมันมาก ถ้า สายนอกหัก ด้านในมันเป็นสายสลิง มันจะ ไม่ขยับ เพราะว่าสายมันหักเกิน อย่าไปงอมันมาก อย่าไปหักสายมาก หักได้เท่าที่ นิดๆหน่อยๆ มันจะเป็นสายหุ้มอยู่ ถ้าสายมันหัก สลิงด้านในมันจะขยับไม่ได้ ตัวนี้เป็นกล่องควบคุม จะมี ตัวปรับใบ ตรงนี้ตัวปรับใบ ตรงนี้เป็นสวิตช์ปิดเปิด การทำงาน ตัวนี้ จะ พิเศษกว่า กล่อง ตัวที่แล้ว จะมี สวิตช์แยกออกมา ตัวที่แล้วสวิตช์มันจะอยู่ติดกับตัวปรับ แต่ทีนี้ มีปัญหา เรื่องการใช้งาน เพราะว่าระบบ ไฟด้านในมันชิดกันเกิน และระบบต้องใช้ไฟ สิบสอง โวลต์ เกิดปัญหาการช็อตระบบรวน ผมเลยปรับแก้โดยการนำสวิตช์ มาติดตั้งแยก และก็ตัวสวิตช์เป็นปลั๊กสำเร็จรูป เลยทำให้ มันไม่สามารถเข้าไปอยู่ในตัว แผงวงจรได้ เพราะว่ามันใหญ่ ด้านในเป็นแผงวงจร ตัวกล่องไม่กันน้ำนะครับ นำไปเก็บไว้ใต้เบาะ หรือว่าพื้นที่ที่น้ำเข้าไม่ถึง น้ำท่วมไม่ถึง ฝนตกน้ำไม่เข้า ล้างรถน้ำไม่เข้า เพราะว่าตัวนี้ไม่กันน้ำ แผงวงจรด้านในถ้าน้ำเข้า เกิดช็อตนะครับ ระบบไฟด้านในใช้ สิบสอง โวลต์ เพราะฉะนั้น นำไปติดตั้งใต้เบาะ หรือว่าพื้นที่ที่น้ำเข้าไม่ถึง น้ำไม่สามารถเข้าได้ ตัวไดร์กันน้ำ ไอ พี หกสิบหก ล้างรถ ฝนตก น้ำเข้าได้ไม่เป็นไร แนะนำให้นำไปติดตั้ง ในที่ที่น้ำท่วมไม่ถึง เอาไว้สูงๆหน่อย เพราะว่าด้านในเป็นเฟืองเกียร์ มันมีจระบี มีสารหล่อลื่นอยู่ เมื่อน้ำเข้าไปนานๆเข้า จระบีจะละลาย แล้วตัวเกียร์จะฝืด ระบบจะทำงานขัดข้อง ตัวกล่องจะมีปลั๊กสามารถถอดได้ ตัวนี้ก็จะเป็นปลั๊ก จะมีเงี้ยงของมันอยู่ ให้ใส่ให้ตรงเงี้ยง ถ้าใส่ไม่ตรงเงี้ยงยังไงก็ใส่ไม่เข้า ชุดนี้เป็นชุดสายไฟบวกลบ เส้นสีดำจะเป็นลบ เส้นสีเขียวจะเป็นบวก ให้ไปติดตั้งต่อกับแบตได้โดยตรงเลย หรือใครที่ไม่อยากมาคอยเปิดปิดการใช้งานที่สวิตช์นี้ ให้กดสวิตช์ลงไป ให้ไฟสีแดงติด แล้วก็นำสายบวกลบตัวนี้ไปติดตั้งกับไฟหรี่ของตัวรถ เพื่อเวลาเราเปิดสวิตช์ไฟหรี่ทำงานจะมีไฟเข้ามาเลี้ยงระบบตัวนี้ ก็เราจะไม่ต้องมาคอยเปิดปิดการใช้งานเอง แล้วแต่สะดวกนะครับ จะนำไปติดตั้งกับตัวแบตโดยตรงก็ได้ หรือจะนำไปติดตั้งกับไฟหรี่ เวลาเราเปิดสวิตช์ตัวรถก็จะมีไฟมาเลี้ยงตัวระบบด้วย แต่ให้กดสวิตช์ลงไปนะครับ ตัวนี้จะเป็นสวิตช์ปิดเปิดการทำงาน รีโมท โหมด A กดแล้ว ใบจะปิดโดยทันที เอาไว้กรณีฉุกเฉิน จะเข้าบ้านติดไฟแดง หรือว่าอยากจะทำให้เสียงท่อเงียบโดยทันที ให้กดโหมด A ส่วนโหมด B จะเป็นปุ่ม โหมด กดแล้วจะเรียกใช้งาน ตัวปรับตัวนี้ แล้วแต่จะใช้งานนะครับ สะดวกยังไงก็ใช้งานได้ลองไปเล่นกัน ก็มีประมาณนี้ครับ การทำงานของระบบ ลิ้นปิดเปิดเสียงท่อไอเสีย ระบบไฟฟ้าสามารถปรับจูนได้ นำ สายไฟบวกลบ ต่อกับแบตโดยตรงก็ได้ หรือ จะต่อกับไฟหรี่ของตัวรถก็ได้ ต่อกับไฟหรี่ของรถ เวลาเราเปิดสวิตช์เปิดกุญแจ ไฟก็จะมาเลี้ยงระบบ ตัวกล่องด้วย เราก็ไม่ต้องมาคอยเปิดปิดสวิตช์ตรงนี้ ตัวนี้จะเป็นสวิตช์ เปิดปิดการทำงานนะครับ หรือใครที่ ไม่อยากต่อกับไฟหรี่ สามารถต่อกับแบตโดยตรงได้เลย ใช้ไฟ สิบสอง โวลต์นะครับ ไม่ต้องแปลง ขั้ว บวกจะเป็น สีเขียว ขั้วลบจะเป็นสีดำ ตัวกล่องมีปลั๊ก สามารถถอดแยกได้ ปลั๊กจะมีเขี้ยวอยู่นะครับ ให้ หาเขี้ยวให้ตรงกับล็อกมัน แล้วก็ ใส่เข้าไปแล้วเสร็จปุ๊บ ให้ ขัน น็อตล็อก ตัวนี้จะเป็นปุ่มเปิดปิดการใช้งานกล่อง การใช้งานระบบ ถ้าเรา นำสายบวกลบตัวนี้ไปต่อกับไฟหรี่ เวลาเราเปิดสวิตช์กุญแจ ไฟก็ จะติดทันทีโดยที่เราไม่จำเป็นต้องมานั่ง เปิดปิดสวิตช์ตรงนี้ ถ้าเป็น คนที่จะนำไปติดตั้ง กับแบตโดยตรง เราก็ต้องมาเปิดมาปิด ระบบตรงนี้ตอนที่เราไม่ได้ใช้งาน มันก็จะยุ่งยากหน่อย แล้วแต่จะนำไปติดตั้งนะครับ เมื่อเราจะใช้งานนะครับ ให้ กดสวิตช์ลงไปนะครับไฟจะแดง ถ้าไม่ได้ใช้งานไฟจะติด ถ้าไม่ได้ใช้งานไฟจะดับนะครับ ถ้ากดลงไปไฟจะแดงนะครับ ตัวนี้ระบบพร้อมใช้งานนะครับ สามารถปรับจูนได้นะครับ ปรับจูนได้ อันนี้ปิดนะครับ นี่นะครับ ปรับจูนได้นะครับว่าต้องการให้ ใบเปิดแค่ไหนใบปิดแค่ไหนนะครับ อันนี้ปิดนะครับ อันนี้เปิดนะครับ ต้องการให้ปิด เปิดแค่ไหนปรับได้นะครับตัวนี้ ปรับที่ตรงนี้นะครับ กรณีที่เรา เปิดใบไว้สุดนะครับ เสียงท่อออกเต็มนะครับ เราติดไฟแดงหรือว่า เข้าบ้านหรือว่า เหตุฉุกเฉินอยากให้เสียงท่อ เบาโดยทันทีให้กด รีโมทที่โหมด A นะครับ นี่นะครับ ใบก็จะปิดให้นะครับ ตอนใบปิดไม่สามารถจูนได้นะครับ เพราะว่ามันอยู่คนละโหมดกันนะครับ โหมด A ไม่สามารถจูนได้นะครับโหมด A สั่งปิดใบอย่างเดียว นะครับ โหมด A สั่งปิดใบอย่างเดียวนะครับเมื่อเรากดโหมด A ตัวจูน จะไม่สามารถใช้งานได้นะครับ ถ้าเราอยากจะจูน ให้กดโหมด B นะครับ อ่าเราก็จะจูนได้นะครับ แต่ถ้า เราปรับจูนใบไว้ที่ปิดสุดนะครับ กรณีนี้ เวลาเรากดโหมด A มันก็จะไม่ทำงานเพราะว่าใบมันอยู่ในตำแหน่งปิดสุดอยู่แล้ว อ่ามากดโหมด B ในการปรับนะครับ อย่างเช่น เราปรับใบไว้แค่นี้ แต่เราติดไฟแดง หรือจะเข้าบ้านต้องการให้เสียงเงียบ โดยทันที ให้กดโหมด A ใบก็จะปิดสุด เสียงก็จะเงียบ แล้วก็ เมื่อเราออกจากไฟแดงแล้วออกจากบ้านแล้ว อยากให้เสียงท่อกลับมาดังเหมือนเดิมดังเหมือนตอนที่เราปรับใบเอาไว้ให้กดโหมด B มันก็จะกลับมาตำแหน่งที่เราปรับเอาไว้ นะครับ ก็ใช้งานง่ายๆลองนำไปเล่นดู ใครที่ กดโหมด A เอาไว้ หรือว่า กดโหมด B แล้ว ระบบไม่ทำงานให้ลองมาเช็คตรงตัว ปรับตัวนี้นะครับบางทีมันเลื่อนไปที่โหมด ปรับสุดนะครับ บางทีเราไม่รู้ว่าใบมันเปิดสุดหรือว่าปิดสุดนะครับ เราลอง กดที่ โหมด B ก่อนนะครับวิธีการเช็คระบบนะครับแล้วลองปรับดูนะครับ อ่าลองปรับดู ถ้าปรับได้แสดงว่ามีปัญหานะครับ บางทีเรากดเข้าโหมด A เอาไว้เราไม่รู้ตัวนะครับแล้วเรามาปรับนะครับ ทีนี้ก็คิดว่ากล่องมันเสียหรือว่าระบบมันเสียที่จริงไม่ใช่นะครับ ที่จริงคือระบบมันเข้าโหมด A อยู่ มันเลยปรับจูนไม่ได้นะครับ ย้ำนะครับว่าเราเข้าโหมด A แล้วเนี่ย เราจะไม่สามารถปรับจูนได้นะครับ ถ้าอยากจะปรับจูนให้กดโหมด B นะครับ โหมด B เราจะปรับจูนได้นะครับ นี่นะครับ ขออภัยด้วยนะครับ พอดี ถ่ายมือหนึ่งนะครับ อีกมือหนึ่ง จับได้แค่นี้นะครับ นี่นะครับปรับได้นะครับ ดูตัว นี้มันขยับนะครับ ต้องการดังเบาแค่ไหนลองติดเครื่องแล้วก็ฟังเสียงแล้วก็ปรับดูนะครับกดโหมด B ก่อนนะครับ กดโหมด B ก่อนนะครับถ้ากดโหมด A ใบมันจะปิดสุดนะครับ ไม่สามารถปรับได้นะครับแต่ถ้าจะปรับนะครับ ต้องกดโหมด B นะครับ ประมาณนี้ครับ ถ้าเรา ต่อ ไฟบวกลบกับแบตโดยตรง เมื่อเราไม่ขี่รถแล้วเราก็ต้องมาปิดระบบนะครับเพื่อเป็นการ ประหยัดแบตนะครับ แต่ตัวระบบใช้กระแสไฟไม่เยอะนะครับ ถ้าเราลืมปิดสวิตช์ตัวนี้ ไฟไม่หมดแบตนะครับเพราะว่ากินกระแสน้อยมากนะครับวงจรมันกินกระแสน้อย ใช้ไฟสิบสองโวลต์นะครับ คำเตือนนะครับ เรื่องที่หนึ่งนะครับ สายนี้นะครับ อย่าไปงออย่าไปหักมากนะครับ งอเท่าที่จะงอได้นะครับตอนที่เราติดตั้งตอนที่เก็บสายนะครับ อย่าหัก มันเกินนะครับ อย่าไปหักมันเกินนะครับเพราะว่าท่อด้านนอกถ้าหักแล้วมันคืนรูปกลับไม่ได้นะครับ สลิงด้านใน ที่อยู่ในเส้นนี้นะครับ มันจะขยับไม่ได้นะครับ สายไฟนะครับผม สีเขียวบวกนะครับ สีดำลบนะครับ ดูขั้วแบตดีๆนะครับ อย่าต่อสลับสายนะครับ อย่าต่อสลับขั้วนะครับผม อาจจะเกิดให้ช็อตได้นะครับ ตัวนี้นะครับ โดนน้ำไม่ได้นะครับ ตัวกล่องนะครับ ให้ติดตั้งอยู่ใต้เบาะนะครับ เก็บเอาไว้ที่น้ำไม่เข้านะครับ ตัวนี้โดนน้ำได้นะครับ ไอ พี หกสิบหก นะครับ ฝนตก ล้างรถ โดนได้ แต่ถ้าจะขับรถลุยน้ำนะครับ ให้ติดตั้งตัวไดร์ตัวนี้ให้สูงๆหน่อย เพราะว่าถ้าน้ำเข้ามากๆเข้านะครับ กรณีที่ขับรถลุยน้ำน้ำท่วมนะครับ น้ำจะเข้าไปในเฟืองเกียร์ มันจะมีเฟืองเกียร์อยู่ด้านในนะครับ พวกจระบี พวกสารหล่อลื่น มันจะหลุดออกนะครับ ทำให้เฟืองมันขยับได้ไม่ค่อยดีนะครับ เพราะว่าสารหล่อลื่นมันหายไป ย้ำนะครับ เรื่องการใช้งานนะครับ โหมด B เป็นโหมดที่จะใช้งานในเรื่องของการปรับจูนตรงนี้นะครับ นี่นะครับ โหมด A นะครับ โหมด A กดแล้วใบจะปิดสุดนะครับ แต่ถ้าเราจูนเอาไว้ที่ปิดสุดอยู่แล้ว เมื่อเข้าโหมด A มันก็จะปิดอยู่แล้วนะครับผม เมื่อเข้าโหมด A ตัวจูนจะไม่สามารถปรับได้นะครับ ไม่สามารถใช้งานได้ เพราะว่าเราต้องเข้าไปที่โหมด B ก่อนถึงจะจูนได้ปรับได้นะครับ ก็ลูกค้าก็ลองไปเล่นดูนะครับ ราคานะครับสำหรับผู้ที่สนใจนะครับ ราคาชุดนี้นะครับ ทั้งชุดนะครับ ลิ้น กล่อง ตัวไดร์สายไฟครบชุด รีโมท ราคาอยู่ที่ สามพัน บาทนะครับ ตัวนี้เป็นเวอร์ชันหนึ่งนะครับ แต่จะมีเวอร์ชันสอง มาเร็วๆนี้นะครับ ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงเพิ่มขึ้นนะครับ จากตัวเวอร์ชันหนึ่งนะครับ ก็รอติดตามแล้วกันนะครับ ใครที่สนใจอยากจะสั่งนะครับ ทักมาได้ที่เพจ TSAR Bom Racing Service และก็เพจ ซาเทค นะครับผม